วันนี้มาทำงานบ้านพักเป็นแบบบ้านพักข้าราชการนะ ทีเนี้ยก็คือบ้านพักข้าราชการทหารแน่นอนเพราะว่าเห็นใส่ชุดทหารมานะครับก็คือมา renovate นะซ่อมงานช่างงาน ดี ไอ วาย นะครับเดี๋ยวโป๊ะโป๊ะผนังที่มันแตกร้าวนะครับแล้วก็เก็บ พวกไอ้สกรูถอนสกรูออกนะครับเก็บ clearing เคลียร์ของเข้าห้องสต็อก store ด้านหลังนี้นะครับ อันไหนที่ไม่ใช้ก็เดี๋ยวเอาลงไปใช้นะครับเขาให้ลงเอาไปใช้ที่บ้านอยู่พวกพรมเช็ดพื้นเช็ดเท้าอะไรต่างๆนะ บางอย่างก็มีแต่ของดีๆนะพวกเอเครื่องซักผ้านี้เขาก็เอาซิมใส่ใส่ห้องห้อง store ไว้นะเขาก็ wrap ไว้พวกเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องอะไรต่างๆนะ เดี๋ยวจะ pan ให้ดูตอนนี้ก็กินข้าวอยู่ นะกินข้าว นี่นะ จะเป็นแบบ แนวแนวนี้ แล้วก็โป๊ะนะ ผนังที่แตกร้าวนะ ผนังที่แตกร้าวเนี่ยเราซ่อออกนะซ่อออกแล้วก็ skim โป๊ะเข้าไปนะเป็นงานบ้านพักนะคงเป็นบ้านพักข้าราชการนะดูแล้ว นะครับแล้วก็ ทำเก็บงานตรงนี้นะ ตรงนั้น เก็บงานภายในบ้าน รีโนเวทใหม่ เชิงเชิงแบบซ่อมบำรุง นะครับนี่งานช่างแบบนี้มันเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดนะบางทีเราเราโป๊ะปูนไปแล้วเนี่ยแต่มันพอแห้งเสร็จมันยังแตกร้าวอยู่สังเกตดู เนี่ยคือมันยังมีรอยร้าวอยู่เราต้อง โป๊ะซีเมนต์นะครับโบะซีเมนต์เข้าไปโบะเข้าไปซ้ำเข้าไปจนว่ามันแห้งรอบสองแล้วค่อยถ้ามันไม่มีรอยแตกแล้วเราค่อย ขัดด้วยกระดาษทรายนะเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดเหมือนกันนะ นี่แหละครับก็งาน ซ่อมบำรุงบ้านนะนี่นะ ก็เป็นงานทาสี เดี๋ยวผสมสีเป็นสีขาวสีน้ำนะ แล้วก็ทาเดี๋ยวจะทาบนเพดานก่อน เพราะว่าตรงนี้ก็เราโปะไปสกิมไปละสองรอบแล้วยังไม่แห้งรอบๆผนังแล้วเราจะไล่ทาเพดานก่อนก็คุมของโต๊ะคุมโต๊ะคุมโซฟาที่เหลือ ก็จะประมาณนี้ นะสีก็เป็นสีน้ำเดี๋ยวผสมสีก็ใส่ถาดนี้เทสีนี้ก่อนก็ได้นะแล้วก็ค่อยเทใส่นี้อีกทีนึงแล้วก็มีแปรงลูกกลิ้ง นะงานช่างงาน ดี ไอ วาย นี่นะงานโป๊ะผนัง ขูดออกนะหัวหน้าว่าให้ขูดออกเลยหัวหน้า หัวหน้าใหญ่เพิ่นสั่งแล้ว ขูดออกนะครับขูดออกแล้วก็ skim ใหม่ skim โป๊ะปูนนี่แหละปูน skim นี่แหละ skim ให้เรียบเลยแล้วคราวนี้ก็ค่อย ลงสีใหม่อีกรอบหนึ่ง รอบสองรอบนี่แหละ แต่ skim นี่ก็รอบเดียวก็ไม่จบนะเพราะว่ามัน skim รอบแรกถ้ามันลึกอย่างเงี้ยมันจะแตก แตกก็ต้อง skim ซ้ำอีกรอบหนึ่งเป็นว่าเนียนอ่ะแล้วคราวนี้ก็ขัด ขัดแล้วค่อยมาลงสีสีขาว สีผนัง เหมือนกับสีเพดานเนี่ยแหละ แต่ผมจะแพนกล้องให้ดู น่าจะเป็นรอยแบบกรีดผนัง รอยท่อไฟฟ้าเนี่ยเลย มันจะมีบางจุดที่เป็นเข้ากับปลั๊กเข้ากันนี้นะจะรอยแตกเนี่ย คือเป็นรอยของท่อ ฝังท่อไม่ลึก แล้วก็มันก็เลยแตก ก็บ้านก็หลายปีนะอันนี้รีโนเวท เป็นน่าจะเป็นบ้านพักบ้านพักข้าราชการละเพราะว่าเห็น ข้าราชการเขาเข้ามาพักข้าราชการของอิสราเอลนะ ก็นี่แหละ งานสี แต่งสโปสกิมสีใหม่ ก็คุมพวกไอโซฟาพวกไอ ชุด built-in นะพวกโต๊ะพวกเตียงตู้ทำกับข้าวต่างๆ แอร์ที่อิสราเอลนะผมรู้สึกว่าระบบเขาดีมากๆเลยหรือว่าแอร์ที่ไทยตั้งระบบเวลาได้ไหมอันนี้ผมปิดนะครับผมปิดมาประมาณสิบกว่านาทีแล้วนะครับคอยร้อนน่ะตัดไปแล้วนะครับแต่ว่าคอยเย็นยังทำงานอยู่นะครับ ที่ตั้งแบบนี้นะเริ่มดับแล้วประมาณสิบห้านาที นานมากอยู่พอควรก็คือคิดว่าน่าจะทำให้ระบบพัดลมเนี่ยเป่าความเย็นออกมาให้หมดเพราะว่าถ้าเป่าความเย็นออกมาไม่หมดแล้วมันจะเป็นความชื้นแล้วก็จะเหม็นอับนะแต่ก่อนหน้านี้คอมเพรสเซอร์ด้านนอกอ่ะตัดแล้วนะ ผมปิดตั้งสิบห้านาที นะก็คงเป็นระบบเขาแหละ เดี๋ยวไปดูคอยร้อนด้านนอก นี่ คอยร้อนข้างนอกนี่คือตัดไปก่อนแล้วประมาณสิบห้านาทีกับยี่สิบนาที น่าจะเป็นระบบ โอเคแค่นี้เอามาฝากแล้วกัน